สวัสดีเด็กผีทุกคนครับ กลับมาเจอกับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนใน UnitedUpdate นะ หลังจากหายหน้าหายตาไป สอง วัน เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ วันนี้กลับมาเล่าข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของทัพปีศาจแดงเหมือนเช่นเคยนะ มีทั้งเรื่องของดาบิด เด เค อา ที่สัญญาจบไปแล้ว แต่เหมือนกับแมนยูจะยังไม่อยากให้จบนะครับ รวมไปถึงกองหน้าคนใหม่ที่มีข่าวแว่วๆว่าค่าตัวเหมาะสมพอที่แมนยูจะจ่ายได้ รวมไปถึงการเทคโอเวอร์สโมสรที่มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ เด็กผีหลายคนที่ยัง move on จากหลวงพี่เดไม่ได้อาจจะได้ลุ้นต่อกันอีกสักหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของดาบิด เด เค อา จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นไปแล้ว หลังจากเจ้าตัวหมดสัญญากับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาจบตำนาน สิบสอง ปีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปเรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าทางสโมสรเองจะยังไม่จบง่ายๆ เพราะล่าสุดมีรายงานข่าวจาก Sky Sports ว่าแมนยูยังคงพยายามที่จะเจรจากับ เด เค อา แบบตัวต่อตัว และไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญาใหม่กับหลวงพี่เดอีกครั้งครับ โดยแถลงการของสโมสรเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาระบุว่าสัญญาของดาบิด เด เค อา กำลังจะหมดลง แต่การเจรจายังคงเปิดกว้างสำหรับผู้รักษาประตูที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานนะ ซึ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นหลังจาก เด เค อา เสร็จสิ้นพิธีการแต่งงานกับเอดูเน่กาเซีย แฟนสาวที่คบกันมานานในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับสำหรับนายทวารชาวสเปนวัย สามสิบสอง ปี ยืนเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมาอย่างยาวนาน สิบสอง ปีเต็ม โดยลงสนามไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบห้า นัด และเป็นเจ้าของสถิติเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดตลอดกาลของสโมสรที่จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัด แซงหน้าตำนานอย่างปีเตอร์ชไมเคิลไปเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากนี้ก็คงต้องดูนะครับว่าเมื่อดาบิด เด เค อา จัดพิธีแต่งงานเสร็จแล้ว เขาจะยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะอยู่กับแมนยูต่อไหม หรือว่าเหตุการณ์การส่งสัญ-อ่า การส่งสัญญาฉบับใหม่ สองฉบับซ้อนให้เขาเซ็นสัญญามันอาจจะทำให้ความตั้งใจของเขาหมดลงไปแล้ว อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เด็กผีคิดเห็นยังไง อยากให้หลวงพี่เดย์อยู่ต่อ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ หรือใครหลายๆคนอยากให้ move on และเปลี่ยนประตูคนใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ก็โล่งใจไปตามๆกันนะสำหรับเด็กผีหลังจากทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราประสบความสำเร็จกับการดึงนักเตะมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการทุ่มเงิน ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขพิเศษอีก ห้า ล้านปอนด์กระชากตัวเมสันเมาท์จากเชลซีมาจนได้แต่กลายเป็นว่ามันทำให้งบประมาณในตลาดซื้อขายนักเตะของแมนยูค่อนข้างจำกัดมากขึ้นเนื่องจากการเทคโอเวอร์สโมสรที่ยังไม่เสร็จสักทีในตอนนี้นะจนมีรายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าบอร์ดบริหารของแมนยูมีเงินใช้ในการเสริมกองหน้าตัวใหม่แค่ หกสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งนั่นไม่เพียงพอที่เอริกเทนฮากจะหานักเตะระดับท็อปมาเสริมทีมได้และด้วยงบประมาณที่เหลืออยู่แมนยูต้องหวังพึ่งพาการขายนักเตะหลายๆคนที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปเพื่อระดมทุนนำมาใช้สำหรับซื้อหน้าเป้าที่ต้องการครับแต่ว่าเป้าหมายของเอริกเทนฮากอย่างแฮร์รี่เคนวิกเตอร์โอซิมเฮนล้วนแต่เป็นนักเตะที่มีค่าตัวไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ทั้งนั้นขณะที่เป้าหมายรองลงมาอย่างเรนดัลโคโลมูอานีของเฟรงก์เฟิร์ตและลาสมุทฮอยลุนของแอตแลนตาก็โดนต้นสังกัดของนักเตะโกงค่าตัวขึ้นไปในระดับ แปดสิบ ล้านยูโรทั้งนั้นเลยครับโอ้โห ตกที่นั่งลำบากเหมือนกันนะสำหรับแมนยูในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเอาใจช่วยให้ทีมเนี่ยสามารถขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้รวบรวมสตุ้งสตังค์เอาไปซื้อนักเตะเป้าหมายอ่ะประตูเนี่ยเราต้องซื้อและถ้าเกิดดาบิด เด เค อาร์ ไม่ต่อสัญญากองหน้าตัวเป้าที่เอริกเทนฮากต้องการก็ต้องซื้อเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องขายออกให้ได้เยอะที่สุดแต่ก็ไม่ต้องลดราคาเยอะมากนะเออเอาเด็กผีคิดเห็นยังไงควรจะรีบขายใครออกไปและควรจะเอาเงินไปซื้อใครก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่ากองหน้าตัวเป้ามีหนึ่งคนเดี๋ยวพี่อ้นมาแนะนำจ้ะ และกองหน้าที่พี่อ้นจะแนะนำเป็นอีกหนึ่งคนที่มีข่าวกับแมนยูและเป็นเป้าหมายของเอริกเทนฮากด้วยแถมฟอร์มการเล่นรวมไปถึงผลงานบวกกับประสบการณ์ดูเหมาะสมกับราคาที่ต้องจ่ายซึ่งมีโอกาสที่แมนยูจะดึงตัวมาได้นั่นก็คือกอนซาโล รามอสกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของเบนฟิก้านั่นเองครับพอล่าสุดมีรายงานข่าวจากคอเรโอดามานาสื่อของแดนฝอยทองเปิดเผยว่าลุยคอสตาประธานของทีมเบนฟิก้าพร้อมขายรามอสให้แมนยูและยอมรับค่าตัวนักเตะน้อยกว่าค่าฉีกสัญญาถึง ยี่สิบ ล้านยูโรด้วยเพื่อโน้มน้าวให้ทัพปีศาจแดงสามารถปิดดีลนี้ได้ครับโดยคอเรโอดามานาระบุว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรแต่หลุยส์คอสตายินดีขายนักเตะให้แมนยูในราคา แปดสิบ ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งทางประธานของเบนฟิก้าเคยปฏิเสธข้อเสนอจากทีมปริศนาทีมหนึ่งที่ไม่เปิดเผยชื่อในการติดต่อขอซื้อรามอสด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก สิบ ล้านยูโรมาแล้ว ส่วนผลงานของกอนซาโล รามอสในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่ายอดเยี่ยม ด้วยการลงสนามไป สี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ครับ รูปตัดต่อต้องมาแล้วนะสำหรับกอนซาโล รามอส อ้าว ก็ดูกันต่อไปว่าถ้าเกิดเราขายนักเตะที่ไม่ใช้งานได้เร็วขายได้สัก สองสาม คน แล้วเอาเงินไปบวกงบที่มีอยู่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ก็น่าจะพอจ่ายค่าตัวกอนซาโล รามอสให้เบนฟิก้าเหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในกองหน้าที่เด็กผีเรียกร้องอยากได้มาร่วมทีมเหมือนกัน เออ คิดว่าดีลนี้จะปิดได้ไหม คิดว่าดีลนี้แมนยูจะเริ่มเจรจาเมื่อไหร่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะเด็กผี พี่อ้นเอานะครับ รามอสเนี่ยถือว่าโอเคเลย แล้วก็มาติดตามเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรกันหน่อยว่าไปถึงไหนแล้วนะ ซึ่งล่าสุดต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับเด็กผีจริงๆครับ เพราะเดวิดเฮลิเออร์นักข่าวจากบูมเบิร์กสื่อสายธุรกิจชื่อดัง ได้รายงานข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้เป็นเจ้าของใหม่แมนยูเนื่องจากข้อเสนอของเขาไม่เป็นผลดีต่อผู้ถือหุ้นรายย่อยของสโมสรในปัจจุบัน จนทำให้คนเหล่านั้นต่อต้านข้อเสนอของเซอร์จิม และอาจจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นได้ครับ โดยเดวิดเฮลิเออร์บอกว่าที่จริงแล้วโอกาสที่เซอร์จิมจะประสบความสำเร็จในการซื้อแมนยูนั้นมันน้อยมาก จนเกือบจะดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะข้อเสนอที่เซอร์จิมยื่นเข้ามานั้นระบุว่าเขาจะครอบครองหุ้นส่วนใหญ่ที่มาจากพี่น้องเกลเซอร์ ส่วนผู้ถือหุ้นระดับเล็กๆกับแมนยูในปัจจุบัน ยังจะได้ถือหุ้นเหล่านั้นต่อไป แต่จะไม่ได้อะไรจากข้อเสนอนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าผู้ถือหุ้นไม่ปลื้มอย่างแรง ซึ่งเฮลิเออร์บอกเอาไว้แบบนี้ครับ ผมได้รู้เรื่องนี้จากอีกมุม ซึ่งเกี่ยวกับข้อเสนอของเซอร์จิม ผมได้ยินมาจากที่ปรึกษาของแมนยูว่าในปัจจุบันข้อเสนอของเขามันแทบจะไม่มีทางได้รับการตอบรับ ซึ่งผมหมายถึงอย่างนั้นจริงๆนะ และสาเหตุก็คือข้อเสนอของเขาจะซื้อแต่หุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นของพี่น้องเกลเซอร์ และไม่ให้อะไรกับคนที่ถือหุ้นขนาดเล็กเลย ซึ่งคนที่ถือหุ้นขนาดเล็กเป็นกองทุนที่หวังรายได้เอาไว้สูง หลักๆพวกเขาเป็นกองทุนจากสหรัฐ และมีบางส่วนที่อยู่ในอังกฤษผมได้ยินมาว่าพวกเขาแสดงเจตนารมณ์กับบอร์ดบริหารของแมนยูอย่างชัดเจน ผ่านทางจดหมายว่าถ้าคุณถูกใจข้อเสนอนี้ที่เป็นผลร้ายต่อพวกเราและไม่ให้อะไรกับพวกเราเลย จนทำให้เรามีหุ้นน้อยลง ในขณะที่พี่น้องเกลเซอร์เป็นฝ่ายได้ทุกอย่างไปแล้วแล้วก็เราก็จะยื่นเรื่องฟ้องร้องอย่างแน่นอน โอ้โห ก็ตรงกับตามข่าวที่เคยออกมาเหมือนกันนะครับว่าท่านชีคตอนนี้นี่เตรียมเอกสงเอกสารเพื่อที่จะทำให้การเทคโอเวอร์เนี่ยมันจบเร็วที่สุดแต่ท่านชีคเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วพี่น้องเกลเซอร์เนี่ยจะขายทีมให้กับเขาหรือว่าจะเก็บไว้เองเออ ตัดเซอร์จิมออกไปเลยไม่มีการเสนอข่าวของเซอร์จิมเลยนะช่วงหลังเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับว่าเซอร์จิมน่าจะหลุดวงโคจรไปแล้วเหลือแค่ท่านชีคจะเป็นเจ้าของใหม่ไหมหรือว่าเกลเซอร์แม่งจะเล่นแง่ไม่ขายมันซะเลยเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปครับสำหรับการเทคโอเวอร์สโมสรแล้วเด็กผีล่ะคิดเห็นยังไงขายให้ท่านชีคแน่ๆหรือว่าเก็บเอาไว้เองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งหมดของทัพปีศาจแดงใน UnitedUpdate นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียวนะเรื่องดาบิด เด เค อาร์ ก็ยังไม่จบแบบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังต้องไปเจรจากันต่อซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เด เค อาร์ จะยอมไหมเทคโอเวอร์สโมสรก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วจะเป็นท่านชีคหรือว่ามันจะไม่ขายก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับส่วนตลาดซื้อขายก็ปล่อยไปตามหัวใจปล่อยไปตามงบประมาณที่มันมีเนาะเอออ่ะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนเอาไว้ด้วยนะวันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ